ถ้าลาดยางไป
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับผม คลิปนี้ก็มาดูป๋าแทครับ คันแรง สายเกมครับ แตกทุกวันครับนี่ มาแล้วครับ เอาลูกไผ่มาเบิ่งเด้อลูกไผ่ มานั่นนี่
โอ้ โทรบอกแล้ว
ลูกไผ่กับลูกชายมาเบิ่ง แตกทุกวันครับป๋าแท
ว่ารถเก๋งกูมานี่
รถเก๋งก็แล่นแรงพอดูว่า
โอ้ เดินหน้าด้วยพลัง 40 ดีกรีครับ <laughs> เดินหน้าด้วยดีกรี แต่ว่าจอดข้างทางย้อนยางแตกครับพี่น้อง <laughs> แตกทุกวันครับอันนี้ <laughs> ถ้าไม่ซ้ายก็ขวาครับพี่น้อง โอ้
1,500 ตันแล้วต้น
แตกหลายจนว่าบ่มีเงินไปเปลี่ยนครับ ต้องมาขันเองครับ เบิดเงินครับ เถ้าแก่ก็เบิดเงินซื้อกัน นี่ ยางก็ได้ไปถอดคันอยู่บ้านมาครับ เบิดเงินซื้อแล้ว ทีมงานเรา
เอามา เอามา เอาใส่ พอแล้ว เอามา
สุดจัดครับ
เอาใส่อันนี้หมุนแหม
ต้องช่วยกันครับ ก็มาด้วยกัน กลับด้วยกัน วิ่งด้วยกันนะครับ เพราะว่าต้องดูแลกันไปครับ <laughs> ป้าพี่ ขย้อนเราเลียนสา บางคนเราฉีก
สอดกลางวะ มันต้องบ่ได้ถอด สอดกลางแล้วก็หมุนเอาเลย
เดี๋ยวลองมึงนี่ก็เห็น
เอาให้มันตึงๆ ก่อน
ฝึกไว้ ฝึกไว้
เอาเด็กปั่น
เอาเราหมุนจำนี่เด้อเหรอ เราแล่นเลย มึงจะมึงโหลดให้เราหมุนนั่น
แก้ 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 แก้แล้ว แก้แล้ว แต่ส่วนว่ากลางมันจะหมุนอยู่เลยนะ กลางมันต้อง
มื้อวานยางแตกครับ บ่มียางใส่
กลับไล่ กลับไล่
นั่งหงอยเลยครับ
แม่นไล่นี่แหละ
น่าสงสารครับแก โอ้ย รถแกก็ค่อนข้างที่จะโทรมหน่อยนะพี่น้อง เพราะว่าไม่ค่อยได้ดูแลครับ แกต้องใช้จ่ายหลายอย่างหลายด้านครับ แกก็เงินออกมา 10,000 20,000 ก็ต้องไปใช้นั่นใช้นี่ ก็เลยไม่ได้ดูแลรักษารถครับ นี่ดูครับ พี่น้อง ขากระจกหักครับ เอาลวดมัดเอา โอ้โห ป๋าแทดูอะ เอาลวดมัดเอาครับ ก็ทำใจครับ ทำไงได้นะ แต่ถ้าจะไม่วิ่งด้วยก็สงสารครับ แต่ถ้ามาวิ่งแล้วเราก็ดูแลเยอะครับ รถเสียรถพังนี่เบิกเถ้าแก่หมดเลย น้ำมันเถ้าแก่หมดครับ ก็มาแต่ตัวกับไข่หำแล้วก็รถแค่นั้นเองครับ ก็ไม่ต้องลงทุนอะไร ลงทุนแค่แรง
คิดผิดถึงคิดถูกจาน
นะครับ นี่
ถ้าเทียบแล้วของกูมันคือจังเกินนะ <laughs> ลูกซวยเลย ลูกเห็นตัวกู
ว่าเป็นหยัง ของปาวี่หนาอยู่ผู้ดำ
อันนี้แหละ ได้ไป เดี๋ยวได้เรียนแล้ว
อย่าไปหาซองเฝ้าขัน
เราเท่กูจะได้อย่างรูปรอเดี๋ยวมึงทุเรียนมาท่านหรอก
บ่ท่านดอกมึงวันนี้เราสิว่ากูไล่แซงมึงให้เบิดโพอีสู เราสิว่า
มาจอดก้อนมัวโคอันมองในเนิ่นๆแม่นมองหันแล้วกูแตกกับเสีย
บ่ พอแต่ว่าเฒ่าแก่ควักนี่กลับรถอย่างเร็วเลยเดี๋ยวก็ให้เดินหน้ามา เฮ้ย บ่เบิ่งมือบ่หน่อยเด้อเดี๋ยวนี้
ใส่ได้อยู่ป๋า
คันให้แล่นเขาทั้งพี่เสือกแล่นเขาทั้งพุ่นมันน่ะ
แล้วเขาบอกให้พวกมือมาสิไปกลับเลยมึงกลับบักบ้าแม่งเออกูจะเฝ้าคนนึงติดตก บ่ให้ลงไปอีกฮะก็ไปจมย้อนสิได้เตะทิ่มใส่สวนเขาอีกนี่นั่น
กูเงือดไหลอะ
แมคโครเฮาอยู่ใกล้ เพื่อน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 โอ้ยเบื่อว่าอย่างเงี้ยแย่แย่
เฮ้ยเพิ่งกันเอารถผู้เจ้าไปเอายางเจ้าไม่ให้เรารถ
ยางมีแต่ยาง
เรียบร้อยเลยครับ
เออนั่นแหละปลดไม่แล้ว
ป๋าแท้
มึงก่อนจะจ้อยตายเหรอน้ำเรา
หมู่บ้านแตก
บ่แตกเอา
ตุ้มหนึ่งครับแตกซุมือครับ
ปีอ่ะมาทานนี่อยู่ 08 จักปีเดียว
10 ปีแล้ว
มันจะไปแตกกระทะจะได้ดันยาง
ปีนี้ 22 อ่ะ
10 กว่าปี
14 ปีอ่ะ
4 ปี
ยางข่อยทิ่มดีกว่านี่
นี่แม่จนมันสิแตกเลยแม่ยังขายให้เรา
ไอ้ข้างเฮียนข่อย มันแหงซื่อๆเด้ เติมได้ 104 อยู่เด้
กระทะกูอยู่ไส
อยู่บ้าน
มึงแกะยางเอายัง
ของข่อยมันแหงแต่ข้างๆ
โอ้
น้ำรถเส้นหนึ่ง
เติมได้ 104 แต่ว่าแล่นได้จักกี่เที่ยวจะระเบิดบ่ระเบิด แต่ว่าข่อยใส่แค่ 3 ปีก็ถอดทิ้ง มันยังใส่อยู่ แต่ว่ามันแหง มันห้อยหยังดอกเสียบมัน แต่ว่ามันบ่ถึงกับไป ยางเรเดียนนี่แหละ เรเดียนยางใน
นี่ นี่ เอา โยกกันไปครับ สุดจัดจริงเลย ป๋าเราเนี่ย ไม่ธรรมดาครับ
ยางไม่ใส่มัน
หัวเทียแรก
อย่าว่าเป็นร่างเลย
พูดอะ ลุยวะป่ะพี่ มือเลยผู้ดำ อ๋อ
คือโตขึ้นมาข้าว
บ่ มันเป็นคือจังว่าอยู่ในติ๊กต็อกบอก อู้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  เห็นไหม
แล่นใส่แต่ยาง ซื้อแต่ยางใส่
ป๋าแท้นี่บอกว่าแล่นซื้อแต่ยางครับ ตอนนี้ใหม่หกเส้นแล้วครับ ใหม่หกเส้นแล้ว ป๋าบอกสบาย เติมลมบ่ป๋า เติมลมบ่
น้ำมันแล้ว คันละ 20,000 ถูกไปตัวใดล่ะ แสนหนึ่ง
เอา
ไม่ได้ลูกเคยข่อยมันสั่งมาจาก เอาให้เงินสสเนี่ยเพิ่นไปเอามาแต่ละ 50 เพิ่น ลองเพิ่นก็ไปสั่งให้เท่านั้นเอามาให้ หลายกว่าหลาย
ตั้งปลาเทศเนาะ
ซื้อตัวละ
ป๋าแท้ว่าเสร็จงานนี่ป๋าจะใส่เรเดียนทั้งหกเส้นเลยครับ ป๋าบอก บ่แพงหรอกป๋า 30,000 เอง
มันบ่ได้ทำมาให้ได้ย่าง
ได้ยางนอกนะ
35,000 หกเส้น 35,000
สำคัญบ่มีมูลขายนี่ติ
เอ้า
กันมีมูลขายก็สิซื้อ เออ
ถอดเกินมาตามมือเนี่ย
ปูดำมือเด้อปูดำ
พอปะ
พอ สบาย
ด้านหน้าไปที่ไหนดิ
ไข่เร็ว
มันเติมน้ำมันไหม
โอ้
สุดจัดครับ
ขายอันนี้ขาย อันนี้ขาย
อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวไปเช็คลมเติม <laughs> ไอ้ทรยศ แกะออกป๋า แกะออก
เดี๋ยวกูจะเอารถไถดึงไว้อยู่ย่ำเหยียบ
ปูโยง ปูโยงดำ
เอาเก็บ เก็บของ อย่าจะไปยืนเมาดู คันเว้านี่มือเฮ็ดนำ
เสร็จแล้วครับนี่ ไม่ต้องไปถึงร้านยางครับ
สิหมอบ้านกระทะอันก็เสียเบิดแล้วนั่น
ออกกำลังกายตอนเช้าป๋าแท้วะ <laughs> ถ้าอย่างนี้ไปยิงยางนี่ ยิงล้อละ 100 ครับ ป๋าแท้เสียเด้อ 200 มื้อนี้
200 แล้วกำลังไป
เฮ็ดร้อยอีหยัง
เอ้า
สินบนก็ไปเร็ว 100
100 ใส่เงินทอนล่ะ
โอ้ นี่ครับ โอ้
โอ้ เราอัด
เรียบร้อยครับ
เราขายหินเดียวนั่นเมื่อละวะคือ
เดินหน้าด้วยดีกรี กลับรถดุไปตะนายกันนี่ <laughs> กลับไปหาร้านยางนะ
แกหน่อยแกก็มีส่วนลดคือพี่นุแก
<laughs>
มีส่วนลดได้แก
เดี๋ยวผมไปให้เขาเป็นหยังก็บอกเขา เอาใส่รถดีกว่า
ไอ้คิมหรอก
สบายครับ อ่ะ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปกินข้าว ก็เราชมคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบาเบียน้ำซิ่งด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ